สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูตัวหัวขยันนะครับ สเปค ADR นะครับ 410 410 CP14L นะครับ มีไฟ fog lamp ด้วย เรดาร์นะครับเซนเซอร์นะครับ มีครบเลยนะครับระบบเบรกอัตโนมัติ AEB มีครบเลย โอ้ หัวขยันแต่ออปชั่นจัดเต็มครับคันนี้ ที่จอดอยู่ก็หัวขยันหมดเลยนะครับ 14L 14L หัวน็อตเป็น ชุดแต่งด้วย ถ้าตัวไหนคลายก็จะรู้นะครับว่าน็อตตัวนี้มันคลายออกเราจะได้รู้นะครับ กระทะนี่เป็นอัลโคนะฮะ แท้ด้วย ดิสเบรกหัวดุมดิสเบรก จานดิส นี่จานดิสเนี่ยให้ดู สวย มีป๊อกแป๊กด้วยนะครับ มีป๊อกแป๊ก ตัดไฟ คันนี้กรองอากาศอยู่ข้างหลังด้วยครับ กรองอากาศอยู่ข้างหลัง สมกับเป็น 14L เลย มีตัวแผงข้างให้ด้วยนะครับ แผงข้าง เดิมจากนอกหมดเลย มีไฟด้วย ว้าว ถัง 400 นะครับ แคทวอล์ก 1 2 2 แผ่น 2 แผ่นใหญ่กับ 1 แผ่นเล็กนะครับ แผ่นนี้ มาดูเพลาหลังกันบ้างนะครับ มีทุกดุมเลย ทุกอันเลย หัวดุมแหมสวยจริงๆสมกับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย หัวดุมเขา แหมสวยจริงๆลมสำรองลมเบอร์หนึ่งลมสำ มีลมอยู่ โอ้โห หัวดุมมีโลโก้ด้วย โอ้โหพยาง โอ้ที่บางคนมีตัวกันนี้ด้วยนะครับนี่ รถ ADR นะครับมันต้องมี รถน้ำมันต้องมีโอ้พยาง เดี๋ยวไปดูข้างหน้าหน่อยสิ นี่ ถ้าเป็นรถสเปคทั่วไปไม่น่าจะมีแต่คันนี้มันมีครบนะครับ เป็นสเปคของเขา ADR จะต้องมี ยอมรับว่าสวยมากนะครับ สวยงามจริงคันนี้ มี stopper ด้วยครับ stopper มาจากนอกด้วยนะครับชุดแต่งเขา มี stopper มาให้ นี่ครับถุงลมเพลาเดียวนะมี5ลูกนะครับ เอาให้ดูกันจะๆไปเลย ถุงลม ลมเบอร์2นะครับ ท่ออยู่ข้างล่างครับคันนี้ น้ำมัน โอ้ โหกองมันเท่ หัวเล็กนะครับแต่กองเนี่ยอันเบลอเลย ว้าว เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน คันนี้เนเธอร์แลนด์ครับคันนี้ นี่ โหระบบความปลอดภัยมาเต็มครับ เหมือนจะท้อนแสงด้วยมั้งเนี่ย สวยสวยครับสวยนี่เป็นมาตรฐานเขานะเปลวสีแดง เหมือนเดิมเหมือนเดิม ปรับระดับ เอาละ เรามาดูข้างในกันว่าออปชันของเขา มีอะไรบ้างนะครับแต่เป็นหน้าปัดเขาเป็น4นิ้วนะครับ หน้าปัดเป็น4นิ้ว ก็สวยแล้วครับหน้าปัด4นิ้วก็เท่แล้ว ออปชันเนาะ ข้างใน เดี๋ยวโห เดี๋ยวนะผมเปิดหน้าจอแป๊บนึง โอ้โหมีโลโก้ด้วย เอาละเดี๋ยวเรา เดี๋ยวนะ เฮ้ย สตาร์ทเครื่องนี่ลืม <laughs> เนี่ย ให้มันเย็นสักแป๊บหนึ่ง โอ้เขาเปิด auto ไว้เลยนะครับ มีฮิวโฮ อ๋อปิดได้ อ๋อนี่ปิดนี่เปิดอ๋อปิดเปิดได้นึกว่าเปิดคาไว้อ๋อโอเค EB นะครับ ถ่ายเทน้ำหนัก นะฮะ ยกล้อขึ้น Differential locks Traction control ปัดน้ำฝน เกียร์ off the cruise คันเกียร์แบกเบรกไอเสีย แบบเบรกไอเสีย ยกถุงลมขึ้น เอาลงนะครับปรับตั้งค่าในระดับเดิม ส่วนฝั่งนี้มี option พิเศษก็คือ auto นะครับไฟหน้า auto ส่วนข้างในนี้ก็มี นี่ครับ หน้าต่าง กระจกเขาใหญ่มากครับกระจก โอ้กระจกใหญ่มาก ส่วนข้างในก็ไม่ได้มีอะไรครับเพราะว่ามัน short cab นะเขาเรียกว่า short cab ไม่ใช่ day cab นะครับ short cab นะครับถ้า day cab เป็น17 17L นะครับ เดี๋ยวนะลูกเล่นเขาเยอะนี่ฮะหน้าจอของถุงลมนะลูกเขาเยอะฮะ อ๋อนี่ไงน้ำหนักบอกนะครับ ค่าเฉลี่ยบอกมาแล้ว หน้าจอไม่โฟกัส นี่ไงโฟกัสละ เขาบอกหมดเลยนะครับถุงลมเนี่ยเขาจะบอกหมด อ๋อนี่ความเร็วการวิ่ง Running House ทำเช็ค ปอกแป๊ก โอ้คันนี้ก็เยอะนะเนี่ยให้มาเยอะมากเลย น่าขับอ่ะ หัวเล็กแต่น่าขับอ่ะ <laughs> น่ารักดีนะผมว่า อ่ะโอเคครับไปไปไปดับเครื่องเถอะ โอเคดับเครื่องเถอะ นู่นแคปใจนู่นคันเบลเลอร์เลย 20N หลากหลายรูปแบบหลากหลายสเปคนะครับสามารถสั่งได้เลย ระดับ สุดจริงคันนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดูกว้างๆก่อนมุมกว้าง นะครับ นี่นะฮะหัวขยัน ไม่รู้จะเป็นของใครก็ติดตามบนท้องถนนนะครับหัวขยันกออากาศยกหลัง ชุดใหม่ สวยงามมากครับ มีรีโมทด้วยนะครับ 110 แรงม้าเลยทีเดียว เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้นะครับแล้วก็พาดูเนาะสำหรับแฟนๆสแกนเนียนะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ